สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับทำหลังจากที่หวยออกนะครับ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ลอตเตอรี่นะออกรางวัลที่ 1 นะครับ 607 นะครับ 607 063 นะครับ 6 0 7 0 6 3 นะครับ และเลขท้าย 2 ตัวนะครับก็ 0 9 นะครับ 09 เลขหน้านะครับ 943 454 นะครับ เลขท้าย 3 ตัวนะครับ 591 544 นะครับ ก็ออกมานะครับ ปรากฏว่าเลขดังไม่มา 8 ไม่มีนะครับ ต้องขอประทานอภัยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผลประกอบการในช่องนะครับ ผลประกอบการในช่อง ก็มีหลายสูตรที่ก็มีชุดสรุปนะครับ ชุดสรุปแนวทางสรุปนะครับ มีวัดใจบน 2 ชุด 08 09 นะครับ 09 ก็มา 2 ตัวล่างตรงนะครับ แต่ว่าเราให้เป็นชุดบนไว้นะครับ ให้เป็นชุดบนไว้ แต่ก็มาล่างนะครับ ถ้ามีบางท่านบางคนอาจจะกันไว้ อาจจะพอก้อมแก้มไปนะครับ ชุดวัดใจล่าง 5595 ไม่มานะครับ มา 09 แทน 08 บนก็ไม่มานะครับ ความฝัน 9559 ไม่มานะครับ ก็ถือว่า 09 ก็พอทำงานได้นะ พอทำงานได้ 09 นะครับ ถึงว่าชุดวัดใจบนเป็นแค่ 2 ชุดนะครับ ก็ถ้ากันล่างก็น่าจะได้นะครับ วัดใจแล้วนะครับเป็นการวัดใจนะครับ ก็มาที่ 09 นะครับ 09 อันนี้คือแนวทางที่ให้ไว้นะครับ มีในคลิปนะครับ ลงในคลิปอยู่นะครับ มีในคลิปอยู่นะครับ แล้วก็แนวทางตัวนี้เป็นคลิปสรุปสุดท้ายเลยนะครับ ของที่ให้ไว้นะครับ ก็ให้เป็นคลิปสุดท้ายในเลขรัฐบาลไทยนะครับ ชุดสรุปแนวทางตัวนี้กว้างๆก็มานะครับ ก็มาที่หน่วยนี้เข้านะครับ หน่วยนี้เข้าก็3นะครับ 63 หน่วยเข้า หน่วยเข้านะครับ หน่วยก็หน้าตามนะครับ หน่วยชุดนี้ หน่วยชุดนี้นะครับ หน่วยบนนี่ หน่วยบนชน 3 สูตรนะครับ หน่วยบนชน 3 สูตร ก็ <coughs> มาชน 3 สูตร 3 นะครับ 3 3 นะครับ 3 เป็นชุดเด็ด เป็นตัวเด่นเลยนะครับ หน่วยบนนี้มาให้นะครับ หน่วยบนก็ ต้องตามชุดนี้นะครับต้องตามหน่วยบนนี้ นะครับได้013นะครับมาให้เห็นนะครับเป็นหน่วยบนให้อันนี้ตรงหลักที่ตรงหลักนะครับที่ตรงหลัก นะครับ ชุด2ตัวล่างมาไม่ตรงนะครับไม่มานะครับ51 55 81 85 91 95มี9นะครับมี9แต่เป็น09นะครับล่างนะครับ อันนี้มาไม่ตรงความฝันไม่ได้นะครับความฝันไม่เข้านะครับ ชุดที่เด็ดนะครับชุดที่เด็ด อยู่ในนี้นะครับอยู่ในนี้ถือว่าเป็นครบ3ครบ2ตัวบน1 2 3 4 5 6 7นะครับก็มี3มี6นะครับผมจับข้ามกลุ่มเฉยนะครับเพื่อ ลดจำนวนเลขลงนะครับก็อยู่ในนี้อยู่นะครับก็ถือว่า มาให้เห็นอยู่นะครับมาเห็นอยู่63นะครับนี่ ตัวที่มาตัวที่มาตัวที่เข้าสูตรที่เข้านะครับ10บน10บนได้สูตรเดียวนะครับได้สูตรเดียว นะครับได้สูตรเดียว ได้ ชนแล้วไม่เข้านะครับมี3สูตร หลุดไปนะครับ มาสูตรนี้นะครับมาสูตรนี้6นะครับมาที่6สูตรนี้ นะครับ สูตรนี้นะครับสูตรนี้10บนที่ได้นะครับ สูตร3ตัวบนนะครับชุดนี้ชุดแรกๆชุดคลิปแรกที่ลงไปไม่เข้านะครับไม่เข้าแต่มี9009นี่พอที่จะไปแก้ตัวในชุดล่างได้นะครับ แล้วก็สูตร นี้ไม่มาสักตัวนะครับ8กับ2น่าจะไปแล้วน่าจะเป็นช่วงปลายของสูตรนะครับช่วงปลายของสูตรอันนี้คือแนวทางในช่องนะที่ลงไปให้ท่านผู้ชมนะครับที่ลงไปท่านผู้ชม ก็มีสูตรหน้าตามอยู่หลายสูตรอยู่นะครับก็จะตามได้อยู่ในงวดต่อไปนะครับก็คงจะใช้สูตรเดิมบ้างสูตรใหม่บ้าง นะครับก็ขอบคุณ นะที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปนะครับตัวเลขก็ธรรมดาก็มีเข้ามีหลุดต้องขอประทานอภัยนะครับถ้ามันยังไม่ตรงยังไม่ออกตรงอยู่นะครับ ครับคลิปนี้ก็มาพบปะท่านผู้ชมเท่านี้ครับขอบคุณ และสวัสดีครับ